ถัดมาครับคุณครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ข้อที่สิบหกนะครับชื่อเรื่องของความร้อนและแก๊สครับ สำหรับเรื่องของความร้อนและแก๊สครับในปีนี้เนี่ยเตรียมมาเรื่องแก๊สนะครับมาเก่งให้ดูนะคือต้องบอกกันว่าต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องความร้อนเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากถูกป่ะใช่ไหมครับเราเคยเรียนมาใช่ไหมรู้เนาะความร้อนก็มีอะไรครับมีความร้อนที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ไหมครับมีความร้อนที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานะถูกไหมครับสองตัวนั้นเนาะซึ่งข้อสอบที่จะออกได้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการให้ความร้อนพลังงานความร้อนแล้วก็วิธีสมดุลความร้อนจบแล้วแค่นี้เองแต่เรื่องแก๊สครับเรื่องแก๊สออกได้หลายเรื่องนะครับนะเรื่องแก๊สอุดมคติออกได้นะครับแก๊สที่สองสภาวะออกได้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรเอ่อเรื่องของเดี๋ยวเรามีเรื่องอ่ะเขาเรียกเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สครับออกได้นะครับทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยพูดถึงเรื่องอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส นะครับของแก๊สพูดถึงเรื่องของพลังงานจลน์เฉลี่ยถูกไหมครับพูดถึงยูนี่นั่นเยอะแยะมากมายจริงปะและก็ไปปิดจบที่เรื่องกฎข้อหนึ่งของอุณหพลศาสตร์นะครับเยอะนะแก๊สเนี่ยเยอะมากจริงนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหใครก็ตามแต่ที่ไม่ชอบจำสูตรเนี่ยเรื่องแก๊สนี่คือนรกเลยนะแต่อาจต้องจำหน่อยนะครับเพราะเวลาออกสอบจริงมันออกสอบไม่กี่สูตรหรอกสูตรที่แบบเราเรียนมาแบบเยอะๆงั้นนะไม่ใช้นะฮะใช้สูตรหลักจริงอ่ะสองสามสูตรแค่นั้นเองนะครับเริ่มกันนะครับสำหรับข้อนี้เนาะตอนนี้เราอยู่ที่ข้อที่สิบหกนะครับความร้อนและแก๊สโดยพี่เก่งให้เองนะครับในข้อนี้ลองดูโจทย์กันนะอันนี้เนี่ยคือเรื่องของแก๊สที่สองสภาวะนะครับเขาบอกว่าเรามีถังใบหนึ่งนะครับเป็นทรงกระบอกนะครับปริมาตรถังเนี่ยคือสิบลูกบาศก์เมตรทนแรงดันเนี่ยได้สิบบาร์บาร์เนี่ยเป็นหน่วยของความดันโอเคไหมบาร์บาร์ไม่ใช่หน่วยของอย่างงี้บาร์ไม่ใช่ของแรงดันนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นแรงดันซึ่งเขาหลอกเราโอเคป่ะให้ดูหน่วยเป็นหลักนะครับทีนี้เขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยนำมาบรรจุแก๊ส A แก๊สอะไรไม่รู้นะฮะซึ่งอุณหภูมิเนี่ยยี่สิบห้าองศาเซลเซียสก็ตามนั้นไอ้แก๊ส A ที่ว่าเนี่ยความดันห้าบาร์เองถูกป่ะใช่ไหมชิวๆป่ะถังทนได้สิบบาร์ถูกไหมความดันห้าบาร์สบายไหมครับสบายแต่ยังไงต่อครับเขาบอกว่าวิศวกรผู้ดูแลถังเนี่ยบอกว่าในกระบวนการผลิตบางครั้งเนี่ยจำเป็นต้องบรรจุแก๊ส A เนาะที่อุณหภูมิเนี่ยสูงกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเลยอยากทราบว่าแล้วแก๊ส A ของเราตัวนี้ครับที่นำมาบรรจุเนี่ยมีอุณหภูมิได้สูงสุดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับทุกคนเนี่ยควรต้องมีความรู้นะครับว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มเนี่ยความดันแก๊สจะเพิ่มด้วยเหตุผลไม่ยากครับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหมายความว่าแก๊สได้รับความร้อนมากขึ้นจริงปะพลังงานเพิ่มมากขึ้นไหมมากขึ้นพอพลังงานมากขึ้นนั้นแก๊สก็วิ่งไวขึ้นจริงไหมครับวิ่งไวขึ้นชนผนังทีขึ้นความดันก็มากขึ้นด้วยไง make sense ไหมงั้นหมายความว่าเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นความดันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอันนี้กรณีที่ปริมาตรคงตัวนะใช่ไหมต้องต้องถังเท่าเดิมถังไม่ได้ขยายได้โอเคปะความดันจะเพิ่มได้ด้วยเหตุผลนั้นข้อนี้ก็เลยถามว่ารู้ไหมครับว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นได้มากสุดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเนาะข้อนี้เนี่ยเราจะ ไม่ไม่เปลี่ยนปริมาตรนะครับเราก็จะไปดูว่าโอเคนะแรงดันที่ทนได้ตอนเริ่มต้นเนี่ยสิบบาร์เนาะอ่ะเรียกเป็น พี หนึ่ง ก็ได้ได้ไหมครับนะอันนี้อันนี้อันนี้ความดันตอนตอนเริ่มต้นนะครับที่หนึ่งนะตามนี้เลยนะครับแล้วบอกไงต่อครับบอกว่าแก๊สของเราเนี่ยแก๊สเนี่ยมีอุณหภูมินะครับยี่สิบห้าองศาเซลเซียสอันนี้อุณหภูมิตอนเริ่มต้นเนาะเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าใจนะใจนะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ พี หนึ่งละอันนี้เดี๋ยวจะเขียนเป็น P maximum เดี๋ยวบอกกันว่าเดี๋ยวนี้ทำอะไรลองดูนะเจนนะเจนนะเก็บไว้ก่อนนะยี่สิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ยเป็นอุณหภูมิของแก๊สตอนเริ่มทันปะแล้วก็ความดันห้าบาร์เนี่ยเป็นความดันของแก๊สตอนเริ่มได้ไหมครับก็จะขอเรียกเนี่ยเป็น ที หนึ่ง ได้ไหมอันนี้เป็น พี หนึ่ง ได้ไหมเอาแค่นี้ก่อนโอเคปะจากนั้นครับเดี๋ยวเราอยากรู้ว่าเราจะต้องเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยไป maximum มากสุดเท่ากับเท่าไหร่จริงปะเราอยากรู้ ที สอง ครับอยากรู้ว่า ที สอง เนี่ยได้มากสุดเท่าไหร่ โดยเราอะต้องจำกัดว่าความดันอะห้ามเกินสิบ บาร์จริงปะก็ให้ตัวนี้เป็น พี สอง ไว้ get พี่ไหมครับ แต่แม้อาตามนี้เนาะตามนี้นะครับ งานตัวนี้ครับงานของเราก็น่าจะใกล้จบแล้วครับนะก็ตั้งสบายๆนะธรรมดาเลยนะ ตั้งว่าจากนะครับอาจากนะฮะเคยเรียนใช่ไหมครับ P ความดันนะ แปรผันตรงนะครับกับอุณหภูมิในหน่วยอะไรเคลวินนะได้เปล่าอ่าเผื่อหลงนะเผื่อหลงนะฮะอันนี้อุณหภูมิเซลเซียสนะครับนะต้องแปลงเป็นเคลวินนะครับบอกก่อนนะฮะอันนี้ใครหลงมาเนี่ยตายเลยนะครับไม่รอดนะครับอันนี้ขอเขียนไว้ให้ที่เคยเรียก ที หนึ่ง นะฮะต้องเรียกว่าเป็น ที ซี นะครับ ที ซี ให้หนึ่งแปลว่าเป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสนะครับตัวที่หนึ่งอันนี้ที่เขียน ที สอง นะครับก็จะเรียกว่าเออสิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากได้ ที ซี สอง ทวนฟังพี่ชัดนะครับเชื่อมีหลายคนเข้าใจผิดแบบนี้แน่ๆก็คือว่าโจทย์เขาอยากได้องศาเซลเซียสอะขนาดองศาเซลเซียสจริงป่ะงั้นก็ใส่ ที หนึ่ง เป็นองศาเซลเซียสไปสิคำตอบคือใส่ไม่ได้นะครับในสูตรคำนวณทุกสูตรนะครับจะต้องใช้อุณหภูมิในหน่วยองศาอบหน่วยเคลวินเท่านั้นโอเคป่ะแล้วค่อยแปลงเป็นองศาเซลเซียสเนี่ยทีหลังโอเคไหมครับถ้าใส่องศาเซลเซียสไปเลยเนี่ยมันจะเพี้ยนห้ามทำเด็ดขาดนะครับทำไม่ได้นะครับอ่ะงั้นครับเรารู้แล้วฮะความดันนะครับแปรผันตรงเนาะกับตัวของอุณหภูมิในหน่วยเคลวินจริงไหมใช่ไหมครับเราก็ใส่นะครับว่างั้นได้เนี่ยครับ T นะเอา ที เค ก่อนนะอยากได้ ที เค สองอ่ะไปหารด้วย ที เค หนึ่ง ก็ต้องเท่ากับอะไรเท่ากับ พี สองไหมหารด้วยอะไรครับหารด้วย พี หนึ่งไงง่ายๆจริงปะแต่ไปยากอะไรจริงไหมครับนะตามนี้เนาะแทนค่ากันครับ ที เค หนึ่ง ของเราอ๋อ ที เค สอง เราเนี่ยเราไม่รู้นะครับเราอยากได้ติดไว้นะ ที เค หนึ่ง รู้ครับองศาเซลเซียสเนี่ยคืออุณหภูมิเท่ากับยี่สิบห้าตอนนั้นใช่ไหมเอายี่สิบห้าบวกสองเจ็ดสามเนาะอันนี้ทุกคนต้องรู้นะการแปลงเซลเซียสนะครับองศาเซลเซียสนะครับเป็นเคลวินเนี่ยคือบวกสองร้อยเจ็ดสิบสามเนาะแบบนี้ได้ไหมครับจากนั้นครับ พี สอง นะครับ พี สอง เราเนี่ยบอกแล้ว maximum เนี่ยนะ maximum คือสิบบาทถูกป่ะแต่ว่าตอนเริ่มมีกี่ใบมีห้าบาทได้ไหมครับตามนี้คิดเลขกันครับงานก็ดูไม่ได้ยากเท่าไหร่จริงไหมใช่ไหมฮะตัดตัดไปเลขอะไรเลขสองถูกป่ะใช่ไหมครับอันเนี้ยสองเก้าแปดนะเดี๋ยวคูณสองเข้าไปครับมันจะกลายเป็นเท่ากับเอ่อห้าร้อยเก้าสิบหกถูกไหมครับห้าเก้าหกถูกต้องนะฮะเราจะเรียบร้อยครับว่า ที เค สอง นะครับอันนี้ไม่ใช่หัวเราะเพราะอะไรกลัวคิดเลขผิดนะครับ ที เค สอง นะครับออกมาเท่ากับห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับโดยเป็นเคลวินได้ไหมซึ่งแน่นอนเขาอยากได้เป็นเซลเซียสทำไงฮะลบสองเจ็ดสามทิ้งอีกหนึ่งครั้ง ที ซี สอง นะครับจะออกมาเท่ากับการเอาห้าเก้าหกเนาะลบด้วยสองละสองเจ็ดสามครับคำตอบจะเท่ากับไม่ห้าร้อยอ่ะสามร้อยไหมสามร้อยยี่สิบแล้วครับยี่สิบสามไหมฮะหน่วยอะไรฮะองศาเซลเซียสนั่นเองได้ไหมครับข้อนี้ของเราครับเราก็ต้องตอบนะครับเท่ากับสาม ร้อยยี่สิบสาม นะครับองศาเซลเซียสอันนี้เป็นอันจบงานเนาะทีนี้ครับทุกคนครับฟังพี่ชัดนะฟังพี่ชัดนะครับเอ่อขอบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าใครหลายคนยังคงคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้มันคือมันบวกสองเจ็ดสามไปทีนึงอะแล้วมันต้องมาลบออกอีกทีนึงอีกอะถูกไหมฮะทำทำไมใช่ปะอ๋อจำเป็นนะครับไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้สังเกตไหมเพราะอะไรครับเห็นไหมอะอันนี้มันเลขสองอะเห็นไหมว่าตัดจากบนไม่ได้ตัดเหลือเลขหนึ่งนี่มันตัดเหลือเลขสองครับถ้ามันตัดเหลือเลขสองตัวเนี้ยหมายความว่าแท้จริงแล้วไอ้การบวกสองเจ็ดสามตัวนี้ครับมันส่งผลมหาศาลจริงปะใช่ไหมครับเพราะตอนลบออกเนี่ยเราไม่ได้ลบเราไม่ได้ลบด้วยสองเจ็ดสามคูณสองเราลบแค่สองเจ็ดสามเฉยลองได้นะลองใส่ตัวนี้เป็นยี่สิบห้าองศาเซลเซียสเฉยๆเราจะแก้ ที เค สองเป็นเท่าไหร่ห้าสิบองศาเซลเซียสซึ่งเป็นไงไม่มีไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่ถูกนะครับโอเคปะงั้นหมายความว่าข้อนี้ยังไงก็ตามแต่นะครับต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินก่อนจึงนำมาเข้าสู่คำนวณตามทันนะครับอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับทุกคนครับสำหรับข้อที่สิบหกเรื่องความร้อนและแก๊สเนาะผ่านไปเรียบร้อยครับ